วันนี้เกิดอะไรขึ้น เขาจำหน้าพ่อไม่ได้ครับ พ่อไปตัดผมใหม่
หล่อเกินไป
เมื่อวานยังดีๆกันอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ผมผมยาวนิดนึง วันนี้ตัดผมสั้นมา ดูนะครับ ผมจะหยอกเขาให้ดูนะครับ ตาจ๋า อาจ๋า เอ้ย เอ้ย ไม่สนใจครับ นี่ครับ มุดหน้ามุดอย่างเดียว จำพ่อไม่ได้เลยลูก อาจ๋า อาจ๋า โอ้ มุดเท่าเดียว มุดอย่างเดียว โอ้ ทรงผมใหม่นะ พอตัดผมใหม่
หล่อเกินไปเหรอลูก
โอ้ น่า ซบและซบแม่อย่างเดียวแล้วตอนนี้ โอ้ เป็นไป คนเฮาก็เป็นไป เมื่อบัวไม่ได้เหรอ โอ้ นะ นี่คืออาการที่เขา เขาเรียกว่าอะไรนะ เขินบ่ ใช่เขินไหม หรือว่าไม่อยากจะให้คนหน้าแปลกอุ้ม เขาก็จะมุดใส่คนที่อุ้มเขานะครับ เป็นไปได้เนาะเมตาเนาะ โอ้ ตัดทรงผมใหม่ จำไม่ได้เฉยเลย อะจ๊ะ นะ โอ้ ขอมือหน่อย
ขอ
ขอมือหน่อย จับมือหน่อย
จับมือหน่อยลูก ให้พ่อจับหน่อยลูก
จับมือหน่อย
จับมือหน่อย สวัสดีค่ะ
เออ จับมือหน่อย เอาอีกแล้วครับ อืม อ่า โอเค เอา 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 มุดเข้าไป เอา
อืม